ริมถนนพหลโยธิน โครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของวันนี้พาเพื่อนๆมา อยู่ที่จุด หนึ่งสี่สี่อำเภองาวลำปางนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไป เช็คเสา ออกมาเที่ยว ชมวิวหน้างาน นะครับ วันนี้ออกพรรษานะครับเพื่อนๆ จะพาเพื่อนไปชมวิวกัน เสาประมาณสิบห้าเมตรนะครับเพื่อนๆวันนี้ พาเพื่อนมาชมไป ครับช่วง อำเภองาว พามาดูหน้าไซต์งานเขตก่อสร้างรถไฟทางคู่ ครับจุดหนึ่งสี่สี่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่นะครับเพื่อนๆ แต่ละจุดเขาก็จะมีชื่อเรียกนะครับ หนึ่งสี่สี่ สี่ห้า สี่หกอะไรก็ไล่ไปเรื่อย ครับ ชมวิวนะครับชมวิว ฝนตกครับหาพยายามหาคลิปให้เพื่อนๆชมอยู่ นะครับต้องอัปเดตทุกวันนะครับ เพื่อนๆ จะได้ไม่เหงา นะครับชมเพื่อความบันเทิง ครับ นี่หน้า ไซต์งานหนึ่งสี่สี่ ครับ ครับเราก็มาเช็คกันตัวเนี้ยนะครับ พร้อมด้วย วิวธรรมชาตินะครับ เขตอำเภองาวส่วนมากก็ดอยนะครับเป็นดอย นะครับก็ แฉะนะครับเพื่อนๆทางล่างฝนตกออกพรรษาก็ฝนตก ไม่ได้ลงไปถ่ายใกล้ๆ นะครับแต่พยายามเก็บ รายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ถูกใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ขอบคุณสวัสดีครับไปก่อนนะครับ